กินคองโกตัวแท้นะครับ ที่ผมยกยอดไปนะ เขาเกิดขึ้นมาหลายหน่อ
อันนี้คือยกยอดแล้วทิ้งตอไว้เหรอคะ
ใช่ แล้วเกิดขึ้นมาหลายหน่อ ผมจะเอาหน่อออก เอาไปลองเลี้ยงน้ำให้ดู
อันนี้คือท่ามกลางอากาศเย็นฉ่ำ
ใช่ แล้วก็ยังไม่เคยเลี้ยงน้ำนะครับ จะลองยกแล้วเอาไปเลี้ยงน้ำให้ดูว่าจะเป็นยังไง
ค่อนข้างตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าก็ไม่ง่าย
เพิ่งเคยทำเลยนะ
แล้วก็ที่เคยบอกว่าอย่า แยกไม้ช่วงอากาศหนาว
แต่นี่มีรากเห็นไหม
ก็กระปิดหนึ่งแต่ก็เลี้ยงน้ำไว้ไงใช่ไหมล่ะ
แต่ใช่จะเอาไปเลี้ยงน้ำให้ดู ยกเลยมีหลายหน่อ เพราะว่าเขาจะได้มีหน่ออื่นที่จะรอดแล้วก็เกิดใหม่ด้วยนะครับ
เกิด เพื่อจะได้
ด่างกับเขาบ้าง
ด่างๆมาใช่ไหมเพราะออกมา3ก็หลุดเขียวไปแล้ว2ตระกูลคองโกเขาหลุดเก่งใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น green จะเป็น red yellow อะไรพวกเนี้ย
ใช่สุดเก่ง
อุ๊ย เสียงดังเปาะน่ากลัวจัง อืบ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 โอ้รากแดงแป๊ดแป๊ดโอ้อันนี้ดี ดีกว่าเมื่อกี้ราก เยอะกว่า
ฮึบ
เอ้ยพอกัน
ได้มาแล้วนะครับ อันนี้หลุดนะ อันนั้นด่างเนาะด่างแล้วก็มาหลุด คือกินคองโกอย่างเงี้ยแหละ
ตระกูลคองโก
อันนี้หลุดเขียวผมจะเอาออกเลย
ข้างต่อข้างล่างเขามี อีก หลายหลายตาไหมพี่เจ
เพียบ
รอ โห โอ้ รากดีไหมโอ้เขามีรากฝอยด้วยอันเนี้ย
จริงๆอันนี้ที่น่าจะปลูกได้เลยนะ เพราะว่ารากดี นี่หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อใบนี้จะทิ้งแล้วเนี่ยเหลือง
อืม
และอันนี้อีกหนึ่งหน่อ
อ๋อโอ้พี่เจฟระวัง
คือที่ยกรีบยกออกเพราะว่ามันหลุดนะ ถ้าเราปล่อยไว้อะ
อืม
มันก็ไอยอดด่างก็จะช้างไง
แล้วนี้ก็คือปล่อยทิ้งไว้เลยเหรอคะ
ถูกต้องปล่อยทิ้งไปเลย
แล้วเดี๋ยวไปทำต่อข้างล่างเหรอ
ถูกต้องก็เดี๋ยวไปสันนิษฐานกันว่าจะทำยังไง แต่อยากลองเลี้ยงน้ำมันง่าย
อ่า
เพราะว่าผมลองยกดำด่างอะ แล้วเลี้ยงน้ำคือ ดีนะ
อือฮึ
ใช่เดี๋ยวไปลองดู
โอเค
ไป ปกติอะผมไปชำน้ำดำด่างอะใช้เลกาบอลอย่างเดียว
อืม
คือได้ผล รากเกิด คราวนี้ผมจะลองเลกาบอลเปล่า แล้วก็หินผสมเลกาบอล
หินกรวดแม่น้ำเนาะ
ใช่ ผสมเลกาบอลแล้วก็หินเปล่าๆเลย
หินกรวดแม่น้ำล้วน
ใช่
3แบบ
ถูก
1 2และผสม 3โอเค
ใช่ ลองดู เดี๋ยวเราล้างก่อนนะ ล้าง รากหน่อยนึง มันมีอะไรสกปรกอยู่เนี่ย เราก็ล้างออก
แต่ว่าก็ไม่ต้องไปแกะไปแงะหรอ หรือว่าต้องเอาออกไหม
เท่านี้แหละ อ่ะอันนี้จะเอาเป็น เลกาบอลล้วน
ทดลองนะทุกคนใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เพิ่งลงก็ ให้ดูก่อนแล้วถ้าสำเร็จก็ค่อยทำตามกันแต่ว่าตัวดำด่างเราทำได้แล้วแหละ ก็ใส่เข้าไปเลย เลกาบอลอันนี้ที่ใช้จะเป็นเกรดแบบเกรดสูงนะคะ
คือเลกาบอลมีหลายแบบนะ ใส่วัสดุปลูกได้กับใส่ไม่ได้คือแบบมีรูพุนเยอะกับไม่มีรูพุนอะไรเงี้ยคือตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเลกาบอลคือเหมือนกันหมด
เหมือนกัน ไม่เหมือน
ไม่เหมือนทางร้านบอกมาว่า อันนี้สำหรับปลูกต้นไม้ใส่ไว้ในวัสดุปลูกได้อีกอันนึงใส่ไม่ได้
ใส่ให้เต็มไปเลยอย่างนี้
รดน้ำ ล้างสิ่งสกปรกออกแค่นั้นเองเป็นเลกาบอลเปล่า หนึ่งอัน อันนี้รากเยอะหน่อยนะได้ผลไม่ได้ผลผมไม่ได้วัดที่รากเยอะนะผมวัดที่รอดเอาแค่รอดพออันนี้รากเยอะรากเยอะผมใช้เป็นหินล้วนนะ แต่จริงๆหินก็ดีนะเนี่ยหนึ่งคือมันมีน้ำหนักสองก็คือว่าเหมือนแบบล้างใช้ได้บ่อยๆล้างแบบสะอาดได้ไงจริงๆหินแล้วน่าจะเอาเป็นยอดใหญ่นะเนี่ย เพราะว่ามันหนักไงเห็นไหมมันมีน้ำหนัก
<laughs> อ่าฮะ ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้แบบผสมก็มีผสมกันอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ รดน้ำ
ใส่ไปละ
อันสุดท้ายหินผสมเลกาบอล ก็คืออันนี้เป็นหิน แล้วก็คือเลกาบอลด้วยคดลากลงไป รดน้ำ
เรียบร้อย3แบบ เลกาบอลล้วนหินกรวดแม่น้ำล้วนและหินผสมเลกาบอลนะทุกคน
ใช่ล่ะเดี๋ยวคราวนี้เป็นวิธีการชำน้ำนะเดี๋ยว ขอล้างโหลก่อนวัดแค่รอดก่อนเลยนะอย่างผมแบบชำน้ำอ่ะก็คือ ง่ายนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าต้องน้ำเยอะๆถึงจะดีน้ำน้อยๆมันเหมือนเสียเร็วน้ำเปล่าๆเลยผมไม่ใส่อะไรเลยนะ
พี่เชฟโหลพวกนี้คือเป็นโหลที่เรามีอยู่แล้วเหรอ
ใช่เรามีอยู่แล้วมันดันเข้ากับปากเข้ากับกระถาง4 นิ้ว
มันคือโหลอะไรอ่ะ
โหลอะไรไม่รู้มีอยู่แล้ว
ของเก่าจากที่บ้านเลยเนาะแล้วเห็นพี่ฝนเห็นมีเยอะมากเลยแล้วรู้สึกว่าเขาหนาด้วยก็คือใครมีแบบไหนก็ใช้ได้นะทุกคน
ใช่ นี่คือน้ำที่ออกจากก๊อกแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลย เอาแบบคอเนี้ย เท่านี้นะ เพราะว่าตัวรากจะได้ลงพอดีจริงๆเต็มเลยก็ได้นะ
น้ำประปาใส่เจ้า
ใช่ คือวิธีชำน้ำมันเหมือนเป็นวิธีที่แบบง่ายที่สุดอะ แล้วเปอร์เซ็นต์รอดคือสูงนะแต่ผมว่าต้องมีแสง ถึงจะดี ถ้าไม่มีแสงก็รู้สึกว่ารากเดินไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ก็แสงผ่านสแลนอย่างนี้ได้เลย
ใช่
นี่ไงที่บอกว่าเอาที่เบิ้ลออกปกติมันจะมีเส้นตรงนี้ค่ะเห็นไหมที่มันเป็นคานอยู่แล้วมันจะมีเบิ้ลเข้าไปมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยเวลาแสงส่องเข้ามาตรงเนี้ย มืดมากเลยพี่เจฟก็จัดการเอาออก
อันนี้เป็นหินเลกาบอลนะครับ ล้างก่อนเลย วางเลย เลี้ยงน้ำ
อ๋ออู้แล้วมันพอดีกันเป๊ะโอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ต้นมันใหญ่น่ะ
ไม่ใช่เอาน้ำออกหน่อย
ลอยน้ำหนักไม่ได้
ใช่ นี่
ฟืบ แต่ว่าหนักอยู่นะ
อาจจะต้องเอาอะไรมาดามอันนี้มันหินล้วน
อืม
อ่ะอันนี้หินล้วนก่อนเลย
อืม
เออหินล้วนดีนะ หินล้วนดีอ่ะ
มีน้ำหนักหน่อยเพราะเลกาบอลเขาค่อนข้างเบา เขาเบาเลยแหละ
เอาน้ำออก ประมาณนี้ ปึ๊บ คือข้อดีอย่างหนึ่งของอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมเติมน้ำได้เนี่ยเติมน้ำออก
อ๋อ
ก็เติมได้ละ
อือฮึ
ให้เหลืออากาศประมาณเนี้ยก็น่าจะโอเคนะเห็นไหมอันนี้มันหนักเพราะว่าใบใหญ่เดี๋ยวหาอะไรมาดามใบอันนี้เป็นเลกาบอลล้วนๆเลย ผมคิดว่าเลกาบอลล้วนๆเนี่ย
เบาแน่เลย
เบา เวลาลงน้ำเนี่ยน่าจะลอย
เพราะตอนนั้นดำด่างเขาต้นน้อยหนึ่งด้วยแหละมั้งใบกระปิดหนึ่งเอง
ไม่เป็นไรเอาน้ำออก
อืม
เยอะๆไว้ก่อน ให้เลกาบอลมันได้อมน้ำไปก่อน เลกาบอลมันน่าจะลอยอ่ะความเข้าใจนะ
อืมเอ้ยแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยล้มอ่ะอันนี้ล้ม
เดี๋ยว ฟึบเติมน้ำเลยโอเคอันนี้คือได้
อันนี้ก็ได้นี่อันต้องดามอันนี้
มีอันนี้เดี๋ยวเอา ก้านลูกโป่งมาดาม
อ่ะดามเรียบร้อย เนื่องจากใบใหญ่เหลือเกิน
ต้นใหญ่นะครับแล้วก็ เหมือนกระก็ไอฝาของ โหลเนี้ยมันเล็กโอเคเรียบร้อย หิน เลกาบอล
อือฮึ
หินกรวดล้วนแล้วก็เลกาบอลล้วน
อืม
เดี๋ยวชำน้ำเดี๋ยวไปหาที่วาง
โอเคว่างโดนแสงอย่างนี้เลย
เรียบร้อย ใช่มียังไงเดี๋ยวอัปเดตอันเนี้ยมาให้ดูดำด่างดำด่างคือไม่มีรากเลยนะ
อืมเดี๋ยวได้เห็นคลิปแหละ
ย กแบบไม่มีรากเลย
ลากมาแล้ว
ใช่
โอ้รากดีด้วยเห็นรากหลายเส้นแล้ว
ใช่ ถูก
อืม ดีดีพัฒนาการดีเลยแหละ
เนี่ย
โอ้
คือรากมันดีเลยอะ
อืม
คือชำน้ำไว้อะในฤดูหนาวนะถ้ายกก็ชำน้ำเลย
อันนี้เป็นเลกาบอลล้วนที่ทำแล้วแบบชอบนะทุกคน
ใช่
แล้วก็มาลองอันนี้ดู
แต่ ผมแนะนำนะถ้ากระถางเล็กอาจจะต้องต้นเล็กกว่านี้นะ อันนี้อาจจะต้องถ้าจะชำรอบหน้านี้ต้องเป็น6
<laughs>
นิ้วละแล้วก็หาอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
โอเค ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าเราทดลองอย่างนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ที่สำคัญทุกคนจะต้องกดติดตามพี่เจฟนะคะ จากตรงนี้ทั้งหมดโดยทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรให้ดูหนุกๆเยอะมากเลย วันนี้ไปแล้วค่ะ